เคยไหมครับขับรถอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่มีโอกาสได้เอามือไปแตะที่มือถือเพื่อเปลี่ยนแอป หรือว่าเลื่อนเพลงอะไรต่างๆเลยนะครับเพราะเราต้องโฟกัสอยู่กับการจับพวงมาลัย แล้วก็ใช้มองหลักๆเนี่ยไปที่กระจกข้างหน้านะครับ วันนี้เนี่ยผมได้ item นี้มาหลังจากตามหามานานนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะแถมที่ยึดกับพวงมาลัยมา แล้วก็อันนี้คือเมาส์นะครับ จริงๆแล้วไอเดียมันคือเมาส์เลยเมาส์ wireless นะครับ แต่ปรับหน้าตาให้เราสามารถ control ผ่านทาง มือเดียวนะครับพวงมาลัยได้นะครับ ก็จะมีจอยสติ๊กแล้วก็มี scroll แล้วก็ปุ่ม home นะครับ อันนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมือถือเราเนี่ยสามารถเสียบกับเมาส์ได้อยู่แล้วนะ แค่ผ่านตัวพวก OTA adapter อะไรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เขาจะให้ตัวนี้มาเลยผมสั่งเป็น Type C มานะครับ ก็ไม่ต้องผ่านตัว OTA แล้วมันก็จะคุยกับตัวเมาส์เนี่ยผ่านสัญญาณ wireless ได้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบลูทูธหรือว่ามันเป็น wireless แบบอื่นนะครับ แต่ว่ามันคุยกันได้แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาให้ฐานมา ผมแนะนำว่าเปลี่ยนฐานนะครับ เพราะว่าฐานที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างอ่อน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย control แล้วรู้สึกว่าติดติดขาดขาดๆนะครับ เมื่อเอาพลาสติกออกนะครับ เปลี่ยนฐานใหม่เข้าไปนะครับ ให้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะ connect กันได้นะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นมันทำงานนะครับ เนื่องจากว่า เราจะต้องไปกดให้มัน activate ก่อน คือการกดปุ่มสักปุ่มหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเป็นเมาส์ขึ้นมานะครับ ถ้ากด scroll เนี่ยมันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เหมือนกับเรา ถ้าอยู่หน้าแบบนี้นะของ Android ก็จะซ้ายขวา แต่ถ้าเราเข้าไปในแอปเนี่ยมันกดเลื่อนกด scroll เนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ส่วนจอยสติ๊กเนี่ยก็จะโยกซ้ายโยกขวาได้ แต่ว่าจุดลำบากของมันนิดเดียวคือตอนคลิกเนี่ย มันคลิกแล้วมันไม่ลื่นนะ มันจะแบบเฉียงซ้ายเฉียงขวาเหมือนเราไปเที่ยวเลื่อนเมาส์อ่ะนะครับ อันนี้เนี่ยผมลองมาใช้ร่วมกับตัว Mi Car Charger นะครับ ก็จริงๆแล้วด้วยความเป็น Mi Car Charger มันทำให้ผมอ่ะจัดการมือถือได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเอามาเสริมก็เรียกว่า ก็ คล่องตัวระดับหนึ่งนะครับ ผมชอบใช้ตัว scroll มากที่สุดแล้ว ตัวเมาส์เนี่ย อาจจะใช้ยากเวลาเราขับรถจริงๆเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสอยู่ที่การไล่เมาส์นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ แต่ว่าตัว scroll เนี่ยช่วยเรา scroll เหมือนเราอยากจะไล่ ตัว playlist อะไรสักอย่างหนึ่งใน YouTube แบบนี้นะครับ เราก็ scroll ได้ง่ายไม่ต้องใช้นิ้วไปปัดนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ใช้แค่หางตาในการชำเลืองมาดูเท่านั้นเอง ก็จะทำให้การขับรถเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้ร่วมกับMi Car Charger เนี่ยผมแนะนำว่าต้อง DIY นะตัดส่วนข้างล่างของ Mi Car ออก เพื่อจะให้วางตัวนี้เข้าไปได้ ท่านใดนะครับที่สนใจก็ลองหาดูได้นะครับ จุดสังเกตนิดเดียวนะครับ คือตรงนี้มันเป็นสีเงินทำให้แบบมันดูแบบโอ้ ทำให้รถดูแย่ไปเลยนะในความรู้สึกผม แล้วแต่มันหนีบแน่นนะครับ แล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าพวงมาลัยเราเนี่ยมันมีอะไรติดอยู่นะที่มือนะไอ้นี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ จะแกะออกก็เพราะไอ้ความรู้สึกตรงนี้แหละที่ 1 คือสีมันไม่สวยนะครับ ไม่เข้ากับพวงมาลัยสีดำ 2ก็คือว่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีส่วนตรงเนี้ยมาติดมือเราอยู่นะครับทำให้รู้สึกรำคาญนะครับ แต่ถ้าใคร นะครับยอมรับตรงนี้ได้ก็น่าสนใจมาลองนะครับ ผมซื้อมาประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผมเนี่ยกำลังมีไอเดียว่าจะเปลี่ยนไอ้สีเงินเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไอ้พวก ที่พันด้ามไม้แบตเนี่ยมาเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำซะ ดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องไปเล่นมือถือ ผ่านใช้นิ้วไปจิ้มมือถือเยอะๆนะครับ ส่วนแม่เหล็กตรงนี้เนี่ยถือว่าติดแน่นนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องหาองศาสักนิดนึงนะครับ ว่าของผมเนี่ย practice คือมันอยู่แบบนี้ นะครับ สองอย่างเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเจ้าสีเงินเงินตรงนั้นนะครับ ที่ขัดหูขัดตาแล้วก็ขัดมือนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นจอยสติ๊กตอนกดคลิกลงไปนะครับ แต่ถ้าตรงนี้นะครับ ถ้ามือถือเราล็อกอยู่เนี่ย เราต้องปลดล็อกด้วยนิ้วเราก่อนนะ หรือหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย เรา control ได้สบายเลย แต่ถ้าเราไม่ใช้มันเนี่ย เมาส์จะหายไปนะ ตัว arrow ตัวลูกศรของเมาส์จะหายไปนะครับ อันเนี้ย ผมปรับก็มันจะเป็นค่อยๆเลื่อนมัน ถ้าใครเคยใช้ตัว ThinkPad อะครับ มันจะเหมือนปุ่มแดงตรงนั้นแหละครับ มันถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับผม แล้วก็เป็นของเล่นที่น่ารักเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็ลองหามาใช้ กันได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่รู้จะเรียกว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เมาส์ สำหรับ มือถือในรถยนต์หรือว่าอะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องเรียกว่ายังไงนะครับ ลองดูครับ สวัสดีครับ